Toyota Corolla Cross วันนี้มาติดอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ลูกค้าป้ายแดงเพิ่งออกมาจากศูนย์เลยนะคะ วันนี้ลูกค้าก็จัดทั้งกันสาดรถยนต์ ชายบันไดและฝาถังค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันค่ะสำหรับการติดตั้งชายบันไดนะคะ ตัวชายบันไดเนี่ยมีกาว 3M ให้ในตัวเหมือนกับสินค้าอื่นๆทั่วไปเลยค่ะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทาน้ำยาผสานตรงส่วนที่เราจะติดตั้งนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มการยึดเกาะให้ติดแน่นทนนานแต่ไม่ทำลายสีรถค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็ลอกกาว 3M แล้วก็ติดตั้งบริเวณขอบประตูด้านล่างได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวนี้ติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะ จริงๆ วันนี้ที่ลูกค้ามาติดอะทุกอย่างลูกค้าติดเองได้หมดเลยค่ะสำหรับชายบันไดหรือว่า scuff plate ที่บางคนเรียกกันนะคะ ตัวนี้วัสดุเป็นสเตนเลสแท้นะคะ ลูกค้านอกจากจะตกแต่งรถให้สวยงามแล้วเนี่ยลูกค้ายังใช้กันรอยเท้าได้ด้วยนะคะ เวลาขึ้นลงรถ ติดตั้งเสร็จสิ้นทั้ง 4 ด้านเดี๋ยวไปติดตั้งกันสาดกันต่อค่ะสำหรับกันสาดรถยนต์นะคะ ตัวนี้ของร้านเราเป็นอะคริลิกแท้ 100% นะคะ ไม่ซีดไม่ลอกไม่ม่วงอายุการใช้งานขั้นต่ำ 5-7 ปีเลยค่ะ รับประกันได้ วิธีการติดตั้งก็ง่ายเหมือนกันเลยค่ะ ตัวนี้เช็ดทำความสะอาดบริเวณขอบประตูที่จะติดตั้งนะคะ หลังจากนั้นทาน้ำยาผสานบริเวณขอบประตูที่กาวจะโดนรถค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ ลอกแผ่นฟิล์มกาว 3M ออกนะคะ แล้วก็ทำการติดตั้งลงไปได้เลยค่ะสำหรับมือใหม่ที่ไม่ใช่ช่างเนี่ยติดตั้งครั้งแรกลูกค้าลองเอาไปทาบกับรถก่อนลอกกาวก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะข้อดีของการติดตั้งกันสาดนะคะ นอกจากจะประดับรถยนต์ให้สวยงามแล้วเนี่ย เวลาลูกค้าจอดรถกลางแจ้งลูกค้าสามารถแง้มกระจกลงได้ประมาณ 1-2 นิ้ว โดยที่คนด้านนอกจะมองไม่เห็นนะคะ ว่าเราแง้มกระจกอยู่ เป็นการระบายอากาศให้ด้านนอกเท่าอากาศด้านในนะคะทำให้เวลาเราขึ้นรถหลังจากที่จอดตากแดดนานๆเนี่ยทำให้อากาศไม่ร้อนจนเกินไป และเวลาลูกค้าขับรถตากฝนนะคะ ลูกค้าสามารถแง้มกระจกลงได้ขณะที่กำลังขับรถอยู่โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเราขับรถเร็วเนี่ยฝนจะสาดเข้ามาด้านในตัวนี้นะคะ จะทำให้ฝนไม่สาดเข้ามาด้านในตามชื่อเลยค่ะติดตั้งเสร็จสิ้น 4 บานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ติดง่ายเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 10-15 นาที ถ้ามือใหม่ก็จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีค่ะ สุดท้ายนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้ยิ่งติดง่ายไปใหญ่เลยค่ะ วิธีการติดตั้งก็เหมือนกับตัวอื่นที่แม่ค้ากล่าวไปเลยค่ะ ส่งงานคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็เป็นที่พึงพอใจ แอบกระซิบกับแม่ค้าว่าเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาติดเพิ่มแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะว่าแต่งรถเนี่ยไม่มีจบจริงๆสำหรับใครสนใจนะคะแม่ค้าแปะ contact สั่งซื้อไว้ให้แล้วนะคะ ใครสะดวกมาติดตั้งหรือสั่งซื้อออนไลน์นะคะ contact เดียวกันเลยค่ะลูกค้า